ตามคำเรียกร้องนะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านแนะนำมาว่าให้ไปดูหน่อยว่างพอดีพรุ่งนี้โดน cancel งานนะครับเราก็ชื่นชอบบอยสิริชัยกับแอนอรดีอยู่พอดีนะวิกแตกแน่คืนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเคบอยสิริชัยออกมาแล้วนะครับ ได้คิวแล้วตอนนี้เกือบห้าทุ่มพาน้องก้าวมาทัศนศึกษานะครับประสบการณ์ชีวิตเนาะ ครั้งแรกของเขาเลยนะครับกับการมาดูหมอลำวงใหญ่นะครับ เมื่อกี้นี้น้องเอ่อน้องสวยๆสองคนที่ที่คุณหมูไปถ่ายเป็นปกคลิปอะ
อยู่บ้านโนนเทิงจ้าตำบลเวียงสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
เดินไปเยี่ยวอยู่ข้างกำแพง
มอบหน้าที่ให้กับทีมงานนางเอกสาวจากเมืองหมอกแคนคุณแอนอรดีครับ
ซื้อตั๋วมาแล้วสองใบนะครับ น้องก้าวมาด้วยเด็กชมฟรีเด็กเข้าฟรีนะครับ เท่าที่มองกวาดตามองตอนนี้เด็กก็เยอะเหมือนกันนะเด็กตัวเล็กๆแล้วก็เด็กๆรุ่นประถมอะไรเงี้ยนะครับ มีเยอะอยู่น้องก้าวน่าจะมีเพื่อนอยู่ผู้คนก็ต่อแถวเข้า เยอะแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ประมาณนักสี่ทุ่มนะครับผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเลยข้างในคุณหมูว่าเขาควบคุมเสียงพอสมควรนะเพราะว่าช่วงที่เขา sound check เมื่อกลางวันเนี้ย เสียงดังมากลั่นมากเลย หลังคากระพือป๊อปป๊อปแต่พอตอนเย็นเขาแสดงจริงอะเสียง เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะเขาควบคุมเสียงเก่งมากเลยนะครับมาหมอลำมาที่นี่บ่อยแต่ว่าเสียงไม่ได้รบกวนโรงเรียนเลยนะครับ ตอนนี้เราพักพวกอีกคนหนึ่งนะครับแฟนคุณหมูนัดเพื่อนที่ทำงานมาด้วยนะครับเขาหาเพื่อนดูหมอลำพอดี ก็เลยเดี๋ยวรอกันอยู่ข้างหน้านี่แหละเดี๋ยวค่อยเข้าไป ข้างนอกคนเยอะมากนะครับข้างในก็น่าจะเยอะเหมือนกันมีของขายอะไรเพียบเลย ปกติก็ไม่ค่อยได้ชอบมาที่แบบนี้เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าคนเยอะผมไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยชอบที่คนเยอะแต่ว่า ตามคำเรียกร้องนะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านแนะนำมาว่าให้ไปดูหน่อยนะครับก็มาเลยนะตอนนี้ว่างพอดีนะเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีงานพรุ่งนี้โดน cancel งานนะครับ เนี่ยอารมณ์เหมือนเราคิดเล่นๆว่าเออทำยังไงถึงจะได้ไปดูหมอลำเนาะนะเพราะว่าเราก็ชื่นชอบบอยสิริชัยกับแอนอรดีอยู่พอดีนะครับ เช้ามาก็มีงานด้วยก็เลยปรากฏว่าโดน cancel งานครับผมอ่าก็เลยได้มาดูนะครับ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะ คนแน่นเปรี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวยกสูงให้ดูว่าคนแน่นขนาดไหน
แต่หัวมันมาถึงคนระวังโตให้ดี แซวยัวมีแซวยัวยัวเด้อค่ะคุณพี่หมอลำบันไดบันไหนไปตรวจจัดกันด้านหน้าเวทีแต่หัว
อันนี้เสียเปรียบเลย อันนี้ตัวสั้น <laughs> ตัวสั้นเสียเปรียบเลย แถวแถวตรงนี้จะเป็นแถวยืนนะ แต่ว่าข้างหน้าเขานั่งดูกันนะ เดี๋ยวจะหามุมให้น้องก้าวยืนดูได้ คนแน่นมากแล้ว
ก็ได้ยา
ดูแล้ววิกน่าจะแตกแน่คืนนี้
สักคน ให้เห็นหลักปักสักคน เพราะเอาทุกโซน มักจะ ได้ อยากมีลูกหลานแม่คนนี้ เดานี่แหละค่ะเดาคนนี้ เดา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  ขอเสียงคนมักเดาละฮาแน่จ้า
ตอนนี้ต้องต้องยืนข้างๆนะทุกคนเพราะว่าไปยืนตรงกลางคนเยอะนะ น้องก้าวไม่ถึงนะครับ น้อง
นี่คือผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
น้องก้าวขาสั้นนะมองไม่เห็นแต่ตรงนี้โล่งดีนะครับ
ค่ำคืนนี้กราบขอบคุณทางทีมงานพระประแดงโปรโมชั่น ผู้ใจใหญ่ใจดีครับให้โอกาสลำใจเกินร้อย ได้มามอบความสุขความอร่อยให้กับน้องแฟนเพลง กราบขอบคุณทางเจ้าที่ทุกท่านทุกท่าน ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ขอบพระคุณทาง พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ พี่น้องจากทุกสถานที่ พี่น้องชาวปากแดงครับพี่น้องชาว
มองเห็นไหม
หาโชคดีชาตินี้ได้รักกับคุณผมเลยได้เกื้อหนุนตักบาตรบุญรวมกัน เราทำให้เรารักกันมีคุณเป็นผู้ร่วมฝันที่วันและที่มีชีวา
เหมือนพาลูกมาทัศนศึกษานะทุกคน เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้องก้าวได้มาดูหมอลำวงวงใหญ่นะครับ ต้องอธิบายทุกอย่างให้เขาได้รู้นะครับ เพราะว่าเป็น เป็นประสบการณ์ประสบการณ์ชีวิตนะครับต้องอธิบายเพราะว่ายิ่งเป็นนักดนตรีด้วยต้องอธิบายทุกอย่าง เห็นอะไรบนเวทีเนี่ยต้องอธิบายอธิบายทุกอย่างให้เขาได้รู้จักอะไรเงี้ย <laughs> พาลูกมาทัศนศึกษา ตอนนี้ประสบปัญหาขาไม่ถึงครับผม ปัญหาอีกอย่างของเราคือลืมทายากันยุงมา <laughs> ยุงกัดมากกูหมูใส่
เสียงคนลื
กูหมูใส่ขาสั้น
อกันแรงเศร้าว่าดอกเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งเชื่อกันแล้วแต่เขา เฮาเซิงแล้วได้ไปข่อยเป็นเมียฝรั่งเพราะว่าข่อยเป็นแม่เรา
เอามาพี่น้อง
นี่ฝั่งในสุดยังว่างอยู่นะ
อาปฏิภาพี่น้องเตยตัว
เตยต่อกับศิลปินรุ่นใหญ่
ตาม
ฝั่งในสุดยังว่างแต่ว่าคนเข้ามาก็ยืนยืนตรงนู้นก่อนยิ่งตรงกลางนี่เยอะมากนะตรงกลางนี่แทบจะแทบจะไปยืนบังมิกแล้วตอนนี้
ครับผม
มวลซืนโฮเซลจากทีมงานของพระเอกนางเอกแม่มเด็กหน่อยมันจะใส่บาตร
โอ้ย
ตอนนี้มองเห็นนักดนตรีอยู่ข้างๆนะแล้วก็มีกองอยู่สองชุดนะครับทุกคน มีกองอยู่สองชุดเข้าใจว่ากองที่ชุดที่อยู่ตรงกลางน่าจะเป็นของแอนอรดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดาเอา เพราะว่ามี percussion เพียบเลยนะ
กันครับพี่น้องมาตามบอกกันเด็กๆกันไว้ครับที่บอกเป็นบทนะครับว่าเอามาเลี้ยวกับมาฟังใส่มือหมอลำ
เออ วิกแตกแน่คืนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
สังกะสีขยายสังกะสีเด้อ
ขยายด่วนเลยนะตอนนี้เริ่มจูคนไม่พอแล้ว เป็นแต่ไหน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ปัดนี้ถึงเดือนหาหัวเดือนเมษาพยายามป่าจะตอนยังเมฆทั้งอ่อนลงตอนพัดด้วยพัดย้อยเที่ยวไว้ลงผู้ต้องจับเอ็นต่อย
อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs>
ข้าเป็นไอข้า หน้า
อธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ไม่ใช่คนอีสานฟังนิดนึงว่าการเต้ยก็คือการร้องเพลงสนุกสนุก
เดือน
แต่การเล่นเพลงสนุกสนุกนะครับเล่นเพื่อเต้นอะไรประมาณนี้
เดือนหา
ส่วนช่วงลำลำก็จะมีเศร้าบ้างมีช้าบ้างอะไรประมาณนี้นะ
ใส่ โอ้ยใส่
เอาจริงเข้ามาตั้งนานแล้วก็ยังยังฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> จับใจความเพลงไม่ค่อยออกเพราะว่าถ้าไม่ใช่เพลงที่เรารู้จักจริงๆอ่ะเราจะฟังไม่ออกเลยตอนนี้พยายามฟังอยู่ว่าเขาร้องว่าอะไรนะ
ปีบ่ปีน้องแก่ห้องดอกคำหา ดอกคำหา หานาเออ
ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเพิ่มแล้วทุกคน คนเข้ามาเพิ่มแน่นแล้วนะ
ก็เราใจ
บอกเลยมีวิกแตกแน่นอนคืนนี้
เปิดยุทธดาวออกมา
ตอนนี้เหมือนให้แดนเซอร์ได้พักนะครับแดนเซอร์ได้พักพักยาวและหลายเพลงแล้วประมาณสัก สิบห้านาทีได้แล้วนะครับ
คิดให้ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้แต่ละช่วงเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะไม่อันนี้ไม่รู้จริง
มีมากมายในโลกว่า
ก็ฟังรู้เรื่องไหมว่าเขาร้องว่าอะไร มันเป็นยังไงบ้าง
ได้ยินแต่เสียงลำแหลมของนักร้องแหละ
อ๋อยินเสียงแหลมๆ
ฟังไม่ออกอ่ะ
เหมือนเสียงรถรถแห่เลย เหมือนเสียงรถแห่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็อารมณ์เดียวกับรถแห่เลยนะครับนะโทนโทนนี้ เราคิดว่าเขาเขาคุมเสียงมากกว่าเพราะว่าแถวนี้มันปล่อยเสียงสุดไม่ได้นะครับ แถวนี้เขาร้องเรียนกันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นเขตชุมชนใหญ่ พอเขตชุมชนใหญ่ปุ๊บมันจะปล่อยเสียงสดไม่ได้ ลำโพงขนาดนี้เสียงเสียงเสียงเท่านี้ไม่ไม่ใช่แล้ว นะเขาคุมเสียงแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ไปขออนุญาตขออนุญาตสาวๆกลุ่มนี้ถ่ายรูปแล้วนะครับ นะแล้วก็เอาเพจเราให้ดูด้วยว่าเรามาจากเพจไหนอะไรเนี้ยขออนุญาตแล้วนะครับ นะมางานแบบนี้เราก็ไม่กล้าถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกันนะ โอเคบอยศิริชัยออกมาแล้วนะครับ ได้คิวแล้วตอนนี้เกือบห้าทุ่ม <laughs> แต่ว่าแอนอรดีน่าจะมาดึกๆนู่นแหละคุณหมูไม่น่าอยู่ถึงนะครับเพราะว่าน้องก้าวมาด้วยวันนี้ พาน้องก้าวมาทัศนศึกษานะครับศึกษาดูงานประสบการณ์ชีวิตเนาะ ครั้งแรกของเขาเลยนะครับกับการมาดูหมอลำวงใหญ่นะครับ
ระยองเสียงดังๆนี่จ้า หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วครับ
เดี๋ยวคอยดูบอยร้องนะถ้าบอยร้องเสียงชัดก็แสดงว่าเป็นที่นักร้องนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เข้ามาเสียงร้องยังไม่ได้ยินเท่าไหร่นะครับเราอาจจะยืนผิดจุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ลานางเอ๋ยท่านได้ยินแต่เสียงอาย
นะ เป็นที่คนร้องใช่ไหม
ได้ยิน
ตาม
เป็นที่คนร้องแล้วก็ไมค์ของเขาคนนี้ร้องชัดแจ๋วเลย
แล้วได้ยิน
วอน ฝากถึงโนบางอ่อนผู้สาวทุกตัวหนามาเป็นเพื่อนดอกของใจ
เมื่อกี้บ่นกับน้องก้าวอยู่ว่าเฮ้ยมันเราฟังไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นเพลงเราไม่รู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พอบอยออกมาแล้วชัดแจ๋วเลยนะครับ
ขอขอบคุณเจ้าของดวงดอกไม้ ดีใจลา ย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนเที่ยวมาของเป็นแรงใจให้พี่ ทุกราตรีพ่อนาอยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง ปากว่าโตพี
เดี๋ยวรอช่วงดนตรีมาเต็มนะถ้าถ้าดนตรีมาเต็มแล้วยังยังฟังรู้เรื่องนี้แสดงว่าใช่เลย
่นั้น
<laughs> เป็นที่นักร้องเลย
ปากตามสายลมมา
ไปหน้าห้านค่ะไปหน้าห้าน
ไปหน้าห้าน
กล่อม
ไปหน้าห้าน
ขามาถึงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้าน
ขามาถึง
ตอน
เมื่อกี้ครูวุฒินะครับอยู่บ้านเดียวกันแกขาหมอลำนะครับมีหมอลำที่ไหนแกก็ไปทุกที่
มา ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเขาไปหมดครับ
เขาไปหมด
ไปแทบทุกวันเลย ไม่ใช่แทบทุกวันไปทุกวันเลย
เอาจริงเอาจริงแถวปาจีน
เสียงอ่อน
มีหมอลำแถวปาจีนแถวฉะเชิงเทรานี่แกก็ไปนะครับ
กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดมของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ ตอบแทนได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้นยังรักคิดถึงทุกคนผมสิริชัยขอขอบคุณแฟนแฟนเป็นผู้ยาวๆคนเรานั้นแทบเป็นบาแต่บอกแค่รอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาต่างดาที่เต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนลา ใจ ส่งความสุขให้กับพี่น้องมือนี้ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเลยจ้า เสียงเพลงที่ครวญฝากตามลมหวนดังมาหวานแมวเริ่มซอยใจแดงมาอีกแล้วน้องไม่ของแฟนไอ้หนุ่มหน้ามนต์ร้อยเน่
คนแน่นเปี้ยเลยนะครับ
บอกเคยมีจักเตือ
น้องก้าวมองไม่เห็นจริงๆคุณหมูก็มองเห็นอยู่บ้าง
ครับปิดเทอมก็เลยมาสมัครบักลาสิมาสมัครเป็นนักร้องบอกเป็น
น้องก้าวมองไม่เห็น
ปาดอายุจักปีสิเป็นพระเอก
<laughs> ดูดูดู
อายุสิบสามปีครับ
น้องกาฟิลอายุสิบสามปีใสคันอยากเป็นพระเอกล่ำให้พี่น้องฟังเบิงเข่าตาบอ
มองเห็นไหม
ฟังพระเอกหน่อยอายุสิบสามปีสิล่ำให้ฟังพี่น้อง
พระเอกหน่อยอายุสิบสามปี
ความตั้งใจบ่ไหวลม
โอ้เสียงเต็มมากเลย เสียงน้องเต็มเปี้ยเลย
สิบนิ้วยืนย่อประนมผมขอกลมขมาต่อ บารมีของพ่อสิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิว
เดี๋ยว หนาเวทีห้ามเอิ้นพอเด็ดขาด
เอาเสร็จเขาเอ้ย
โดยเฉพาะมาเล่นปวกแดงนี่ผู้สาวเก่าพอมาหลายหลายเด้อมื้อเนี่ย
บารมีของอายสิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวหน่อย
คนแน่นเลยนะเมื่อกี้นี้ ตอนที่เรายืนอยู่มุมนี้ก็ยังหลวมๆอยู่นะแต่ตอนนี้
อายบอยเป็นผู้ปั้น
แทบจะหาที่เดินไม่ได้แล้ว
สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอบีและ เอฟ ซี ใจเกินร้อย
ไว้น้ำอาย
ขอน้ำห้อยสืบสานไว้ฝากไว้สู้อ้อมใจสารทั
มูลมากเลยว่าเข้ามาสามศิลปินก็คือ
ที่ล่ำเป็นแล้วบ่แม่นห้องเพลงเป็นซื่อ มีพรสวรรค์ติดตัวมาเอาจังซี่ซะคันบักลาล่ำดีปานนี้มือแรงเพิ่นในล่ำสอดแจ้งนี่ล่ำพระเป็นพระเอกแทนอายซะ
เมื่อกี้นะได้ยินบอกว่ามีอรดีแบนด์มาด้วยแสดงว่ามีอย่างน้อยสองวง สองวงก็คือวงของใจเกินร้อยหนึ่งวงแล้วก็นักดนตรีของอรดีแบนด์อีกหนึ่งวง
โอ้ย อย่าว่าไอ้เขา
กำลังสงสัยอยู่ว่าวงใหม่พัชรีเอาวงมาเอาเครื่องดนตรีมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็พอมึงอีกเจ้า
บ่อายจังได้ผู้สาวเก่าเอิ้นอายอยู่เด้อเหรอ
ก็เลยว่า อยากจะเดินไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะหาข้อมูลได้จากไหนว่า
ผู้สาวเขาจะได้เมียเจ้ามากเลยมึงเจ้าเเนี่ย
ฮะ
ต้องคุณหมูต้องเดินเข้าไปหามือ
เอาอันนั้นอดีตนี่อดีตอดีตอดีต
mix หรือเปล่านะครับไปถามเขาว่ามีข้อมูลอะไรบ้างเนาะ
อันนี้คือขาตั๊กแตน
เดี๋ยวจะพยายามเดินไปหามือ mix นะครับ
ใส่ผู้สาวเก่าข่อยยกมือเบิ่งกันนะ
นะเดี๋ยวจะขออนุญาตเขาถ่ายรีวิวมิกเซอร์
ป้าเกิดก่อนแม่ข่อยก็มี
รีวิวที่หน้า mix นะครับ
เอาอีนั่งหน่อยๆนี่เด้
สวัสดีจ้า น้องเทว่าหมอลำใจเกินร้อยอายุ
เมื่อ
สิบเอ็ด ปี ฝากเป็นลูกหลานของพ่อพ่อแม่แม่นะเด้อจ้า
ผู้ ผู้คนแตกตื่นมาก เมื่อกี้นี้น้องเอ่อน้องสวยๆสองคนที่ที่คุณหมูไปถ่ายเป็นปกคลิปอะ
อีหลาบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ใส่ครับ
อยู่บ้านโนนเทิงจ้าตำบลเวียงสะอาด
เดินไปเยี่ยวอยู่ข้างกำแพง
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า
อีหลากสิมาเป็นนางเอกเป็นบอ
แมนจ้า
เอาโชว์แหล่ให้พี่น้องฟังแหน่บ่ต้องล่ำไมกาฟิวล่ำแล้ว
เออ
พ่อบอยต้องใจคาโตก่อนจ้าหนูคอยลองจ้า
เอา
โอ้ยมื่อนี้เด็กหน่อยหลาน
แบบนี้ก็มีเบียร์ขายนะครับแต่ว่าเป็นเบียร์ที่ใส่แก้วพลาสติกนะครับเขาจะไม่ให้ขวดแก้วเข้ามานะอันตรายนะครับ
หลายโลพ่อบ่หมันแน่พ่อเส้นไว้สะก่อน ครับ
บ่ทันได้ค่าตัวเทียอยู่
โอ นาคา สิงกา
อันนี้น้องตัวเล็กร้อง
ขอ สั่งน้ำตาไหล ก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกาย
โอ้ยผมมือสดๆแน่
เมื่อวาดี
เอาขันอยากเป็นนางเอกอีหลีเสียงดีเสียเป็นนางเอกอยู่
น้องน่าจะรุ่นเดียวกับก้าวอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวไอ้ซื้อนมไม่อีหลานกินให้มันสูงกว่านี้จะน้อยก่อน
น้องน่าจะรุ่นเดียวกับก้าวอ่ะ
หนูกินแล้วจ้ามันออกคาง
ไม่แต่เขาฝึกร้องเพลงมาไง
เอลอยู่ใส่เอล
ช่วงนี้ผู้คนเริ่มได้ที่แล้ว <laughs> เริ่มเดินเซเริ่มแบบเต้นโดยไม่คิดชีวิตแล้ว นะแล้วก็หมอลำก็เต้ยกันยาวๆไปเลยนะครับช่วงนี้ นะเน้นสนุกนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะไม่ถ้าถ้าหมอลำออกมาแบบนี้จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีลำแล้วไม่ค่อยมีลำกลอนลำอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเน้นเต้ยไปเน้นสนุก อ่าตูมตามตูมตามไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้ลำซอดแจ้ง นะครับงานงานนี้น่าจะไม่ได้ลำซอดแจ้งหรอกน่าจะจบแค่ประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องรีบเต้ยรีบหมัด ตอนนี้ก็พยายามเดินหาเดินไปทั่วนะครับเพื่อหาจุดที่เพาะที่สุดเท่าที่เราจะรับได้ ตรงนี้ฟังรู้เรื่องไหม ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เราอาจจะยังเข้าไม่ถึง
มันก็ฟังรู้เรื่องแหละ แต่เราฟังไม่รู้เรื่องเอง
<laughs> ตอนนี้ผมก็เริ่มจูนเริ่มจูนได้แล้ว
สู่มือคีย์บอร์ดไม่ได้ดอกครับว่ามือคีย์บอร์ดเป็นหยังนิ้วแล้วดีขึ้นหยังเนี่ยเอ้ยนิ้วดีก็สร้างบ่โจกกูจักเทีย
เดี๋ยวเราดูแอนอรดีก่อนเดี๋ยวค่อยกลับนะเพราะว่าน้องก้าวเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เรายืนมาเกือบสองชั่วโมงเลยนะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนวงนะครับ
เสียบไปพี่
บัดนี้สิพาไปดองเข้าสู่ข้อมูลคอนเสิร์ตกับผมกับคอนเสิร์ตค่ำคืนวันนี้กับอรดีแบนด์ศิลปินรับเชิญท่านแรก มอบหน้าที่กับทีมงานนางเอกสาวจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
ไปไปดูข้างนอก มองเห็นไหม มองไม่เห็นเดี๋ยวไปข้างนอกกัน
โดยเฉพาะที่ อย่าทำให้ของเสียงผู้อื่นหลาย ใครว่าน้องจะชู ก็ใจปาก มือไม้มันคันระวังสักวันจะโดนการออกอาจจะอู้ ใครบ่ลองบ่
พอถึงคิวศิลปินเบอร์ใหญ่ๆอ่ะ เขาก็จะ เสียงเสียงร้องเขาก็จะชัดเสียงร้องเขาก็จะชัดกว่านะครับเพราะว่าเขามีพลังเสียง ที่ดีกว่านะครับ
ตัวคนเดียว
<laughs>
ลองโอ้ลองมองแล้ว
มาไหมครับมาไหมครับ <laughs> มามาทัศนศึกษา มาดูงานมาดูงาน
มาทำอะไร
มาดูงานกับนวุฒิ <laughs> เจอนวุฒิไหมหายไปแล้วเมื่อ
ลูกยังไม่นอน
ไม่เมื่อกี้ยืนกับไอ้ก้าวอยู่เมื่อกี้เนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หิวนมหรือเปล่า
ขอขอรีวิวคนนู้นหน่อยได้ไหม
เจ้ายังเป็นพระเอก
ผู้คนหลังลึกๆเข้ามาอีกแล้วก็นึกว่าจะหมดนะไม่หมดนะตรงนี้แน่นไปแล้วนะครับ โอ้หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยมีเดินเข้ามาแบบ ไม่ขาดสายเลย เมื่อกี้เดากันว่า เบียร์แก้วละร้อยนะน่าจะขายได้ เป็นหมื่นแก้วอะคืนนี้คิดว่านะครับ เพราะว่าคนหนึ่งก็แก้วเดียวไม่ได้แล้ว คนหนึ่งก็ต้องมีเบิ้ลสองสามแก้วไปนะ เบียร์แก้วละร้อยเรารู้จักทุกเพลงเคยได้ยินทุกเพลงที่แอนร้องนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ของนักร้องของใจเกินร้อยร้อง บางเพลงก็ไม่รู้จักนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงของเฉพาะของหมอลำอะไรประมาณนี้ เราก็เลยไม่ ไม่คุ้นหู ก็เลยพอแอนร้องก็พอจะฟังออกบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพลงหนึ่งละเป็นเพราะเรารู้จักเพลงอะไรประมาณนี้นะ
คุณพี่คะ วันนี้มา ปลวกแดงมาเจอพี่น้องระยองขออนุญาตนำเสนอหมอแท้หมอแท้นุ่มหมอแท้นุ่ม ไปกันยาวไปสู่
ปะ
ไปสู่ มาอยู่ขอนแก่นแล้วก็ต้องเป่าแค้นให้มันได้
หาของกินก่อน
ตอนแรกตรงนี้มีคนเพียบเลยนะ
เออ
ที่เหลือเข้าไปข้างในหมดแล้ว
ถ้าจะเข้าไปอีกเราเข้าไปได้อยู่เพราะว่าเขาปั๊มแขนไว้แล้วใช่ไหม กลับมาถึงแล้วทุกคนสามชั่วโมงถ้วนนะครับที่เรายืนดูหมอลำอยู่ ถือว่าคุ้มนะครับบัตรสองร้อยกว่าบาทอาจจะดูไม่ครบทุกศิลปินนะเพราะว่าน้องก้าวไม่ไหวนะครับจริงๆแล้วตั้งใจจะพาลูกไปศึกษาดูงานนั่นแหละนะครับดูให้รู้เรื่องนะครั้งแรกในชีวิตเขาเลยนะที่ได้ดูหมอลำวงใหญ่นะครับนะก็ถือว่าไปกันเปิดหูเปิดตาเราก็จะได้อธิบายมีโอกาสอธิบายซึ่งน้องก้าวถามบ่อยถามเยอะมากนะครับว่าอันนู้นเป็นยังแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยได้เห็นวงที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะเขาเล่นนะเขาเล่นเป็นแบบไหนนะทำไม เขาถึงมีรายได้หลักล้านอะไรเงี้ยนะสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้ ผู้คนได้หลายร้อยคนเลยนะครับในทีมงานแล้วก็สังเกตเห็นทีมงานขายเครื่องดื่มหลายคนนะครับก็ครูหมูว่ารายได้รายได้การขายเครื่องดื่มน่าจะน่าจะเยอะพอๆกับค่าตั๋วนั่นแหละนะครับว่าจะเข้าไปคุยกับพี่มือมิกหน่อยนะครับเห็นเขาว่างนะครับนะเขาก็ไม่ได้กั้นไม่ได้บล็อกคนไว้หรอกแต่ว่าเกรงใจเขานะเพราะว่าวันนี้วันนี้ครูหมูส่วนใหญ่ครูหมูจะพูดเรื่องของเสียงมากกว่านะครับเสียงเสียงที่เราได้ยินหน้าตู้ลำโพงเนี่ยนะอาจจะ มีการไปเกิดพูดอะไรที่มันมันไม่เหมาะสมเข้ามาเดี๋ยวเขาจะเสียหายได้นะครับครูหมูก็เลย อ่าไม่ได้เข้าไป ถ่ายพี่มือมิกเขานะครับแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าครูหมูเผลอตำหนิเรื่องอะไรไปขออภัยนะครับเราไม่ได้ไปบอกว่าอันไหนดีไม่ดีนะเครื่องเสียงอันนี้ดีไม่ดีนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกแบบนั้นนะเราแค่รีวิวตามที่เห็นนะครับนะถ้าให้สรุปวันนี้ครูหมูสรุปว่าการแสดงสดเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะยิ่งมีหลายๆวงแบบนี้มีหลายวงมีหลายศิลปินนะครับนะแต่ละคนโทนเสียงไม่เหมือนกันเนื้อเสียงไม่เหมือนกันนะสังเกตเห็นเจ้าของวงนะคุณบอยสิริชัยนะช่วงที่เขาออกมาร้องเสียงชัดแจ๋วเลย แล้วก็อีกช่วงก็เป็นคุณแอนอรดีนะแล้วก็นักร้องคู่เขาอะนักร้องลูกคู่ของแอนอรดีที่ออกมาร้อง นะเสียงชัดเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าเนื้อเสียงใครเป็นยังไงนะครับคุณหมูก็อาจจะบรรยายไปตามที่เห็นนะแต่เราไม่ไม่สามารถตัดสินได้ว่าดีไม่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงอ่ะเขาวงเขาไม่ได้ดังระดับนี้หรอกนะครับนะเพราะนั้นก็หูใครหูมันนะครับหูใครหูมันนะเราแค่ บรรยายให้ลูกฟังแล้วก็นะบรรยายให้ผู้ชมฟังว่าเออเสียงที่ออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะเท่านั้นนะครับนะถ้าเกิดว่ามีคำใดได้สบประมาทพลาดพลั้งไปก็ขออภัยนะครับพี่ๆคณะใจเกินร้อยด้วยนะครับนะส่วนใหญ่ก็ชมแหละนะครับส่วนใหญ่ก็ชื่นชม นะเพราะว่าเขาเป็นหมอลำวงดังอยู่แล้วนะครับ <laughs> เราไม่ริอาจไปตำหนิติเตียนเขานะครับนะเราแค่บรรยายตามที่เราได้เห็นได้ยินไปแค่นั้นเองเนาะ นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเด็กเข้าฟรี นะผู้ใหญ่คนละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเพราะว่ามีศิลปินเบอร์ใหญ่มาสามคน คณะใจเกินร้อยนะครับคุณบอยสิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีแล้วก็ใหม่พัชรีไม่ทันได้ดูนะเพราะว่าเมื่อยมากนะครับไปยืนสามชั่วโมงโอ้โห นะก็ให้ขา ประจำเขาดูไป <laughs> นะแล้วก็ที่คุณหมูชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีหมอลำมาที่เนี่ยนะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนจะไม่ชอบนะครับเวลาที่มีมหรสพมีอะไรมาที่ตลาดหน้าโรงเรียนเนี่ยเพราะว่าเขาจะหันหน้าลำโพงเข้าทางโรงเรียนนะครับนะสำคัญก็เป็นหอพักข้างๆโรงเรียนเนี่ยเขามีเป็นร้อยห้องเลยนะทุกคน นะถ้าเกิดมาบ่อยเขาก็นอนไม่ได้นะครับทีนี้พอพักหลังมาเนี่ยเขาจัดการได้ดีมากนะครับตอนนี้แทบไม่ได้ยินเลยจริงๆไม่ได้ยินเลยแหละนะไม่ได้ยินเสียงจากหมอลำมาเลยเพราะว่าเขาอาจจะกำจัดให้จำกัดเสียง ควบคุมเสียงให้อยู่ใน limit นะครับที่พอเหมาะนะ นะเพราะว่าจริงๆแล้วลำโพงเขาเยอะมากนะครับนะคุณหมูว่าเขาไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยมาหมดหรอกนะครับ นะที่ได้ยินก็จะเป็นอ่าวงดนตรีประจำตลาดยันหว่างนะครับที่นี่อาจจะมีเสียงโผล่มาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้รบกวนเท่าไหร่นะครับชินแล้วนะสังเกตเห็นมีพี่คอนวอยคนหนึ่งนะครับติดตามพี่คอนวอยของใจเกินร้อยนี่แหละนะติดตามเพจเราอยู่นะครับนะถ้าเกิดว่าครูหมูพูดอะไรไม่เหมาะสมไปขออภัยนะครับนะเราไม่บังอาจไปตัดสินท่านว่าดีไม่ดีนะครับนะเราแค่มองแบบนี้นะครับแถมอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับนะสำหรับเสียงร้องนะครับถ้าให้ครูหมูเปรียบเปรียบกับการไปเล่นงานประกวดนะครับเวลาที่เราไปออกงานประกวดแต่ละที่แบบนี้เลย นะครับไม่ว่าจะครูหมูพานักร้องไปประกวดหรือไม่ก็พาวงไปประกวด เครื่องเสียงจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดนะเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่มันแก้ไขได้ยากก็คือเรื่องของเนื้อเสียงของแต่ละคนนะครับคนแล้วก็เสียงดนตรีที่เราต้องการขับออกมาอะไรเงี้ยบางทีมันมัน balance กันยากมากนะทุกคน มันเป็นอะไรที่ควบคุมยากนะครับนะมันก็เลยเนาะ อาจจะแบบขัดหูไปนิดนึงอาจจะฟังไม่ชัดนู่นนี่นั่นนะครับนี่คือการแสดงสดนะครับแต่ว่า วงเขาดังระดับประเทศอยู่แล้วเราก็เลยไม่ ไม่บังอาจนะครับไม่บังอาจไปตัดสินเขาว่าดีไม่ดี ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยากให้คุณหมูไปรีวิวอีกก็แนะนำเข้ามาได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับคุณหมูไม่ค่อยชอบที่ที่คนเยอะเพราะว่ามันนะอึดอัดนะครับมันอึดอัด อยู่ยาก แต่ก็นานๆไปได้นะนะไม่ได้รังเกียจซะทีเดียวนะครับที่ที่คนเยอะนะมีบางท่านแซวมาว่าเอ้าสอนดนตรียังไงพาเด็กออกงานยังไงแล้ว นะมาทำเป็นบอกว่าไม่ชอบคนเยอะนะ ก็ไม่ชอบนะครับไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ว่าไปได้ไม่ได้รังเกียจนะไม่ได้รังเกียจใครเลยแม้แต่คนเดียวโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีมิว มิว มิวมิว หิวไหมลูก ไม่ต้องลงมาอยู่นั่นแหละ แน่ ไม่เอาไม่โดนนะฉันแพ้ขนแมวนะ แมว แมวโรงเรียนเยอะมากนะทุกคน มีทุกซอกทุกมุมนะครับ